ผมจะบอกคร่าวๆไว้ก่อนว่ามันจะมีอยู่ 3 เฟสด้วยกันนะครับ ในเฟสแรกนะครับเราเรียกว่าเฟสของการวิเคราะห์ และก็จับจังหวะในการเทรดนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะเรียกภาษาอังกฤษว่า scanning scanning หรือว่าการค้นหา pattern เริ่มจากข้อ 1 เลยคือเราจะต้องลากสวิงของราคาให้ได้อย่างเป็นระบบก่อน เมื่อเราลากสวิงราคาได้เป็นระบบแล้ว มันจะนำพามาสู่การระบุ pattern ที่ถูกต้อง แล้วก็นำมาสู่ในข้อที่3นะครับก็คือการกำหนดตำแหน่งราคาที่เราจะเริ่มเทรดนั่นคือหัวใจสำคัญของการจับจังหวะเทรดนั่นเองเดี๋ยวผมจะสาธิตตัวอย่างของเฟสที่ 1 ทั้งหมดให้ดูนะครับ ในเฟสที่1ในเริ่มต้นนะครับก็คือเราจะจับสวิงของราคาให้ถูกต้องนะครับถ้าเราจับสวิงของราคาให้ถูกต้องแล้ว หน้าตาของตัวเส้นที่เราจับสวิงซึ่งเป็นเส้นสีน้ำเงินนี้มันก็จะ ถูกลากออกมาอย่างถูกต้องนะครับซึ่งตรงนี้มันก็ต้องอาศัยระบบในการจับสวิงราคานะครับ เมื่อเราจับสวิงของราคาแล้วเราก็จะระบุ pattern อย่างถูกต้องนะครับเมื่อเราระบุ pattern ได้เรียบร้อยแล้วนะอย่างเช่นตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่า butterfly pattern เมื่อเราระบุ pattern ได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะกำหนดเจ้าตัว ตำแหน่งที่เราจะเข้าเทรดนะครับเราจะรู้ได้เลยว่าตำแหน่งที่เราจะเข้าเทรดเนี่ยอยู่บริเวณใด อย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยเมื่อเรารู้ pattern แล้วเราก็จะรู้ตำแหน่งที่เราจะเข้าเทรด ตรงนี้เราเรียกว่า PRC นะครับหรือว่า potential reversal zone แนวทางในการเทรดเนี่ยก็คือเราจะรอให้ราคาเนี่ยเขาขึ้นไปถึงเจ้าตัวกรอบแดงหรือว่า PRC ก่อน แล้วเราจึงค่อยโฟกัสที่จะเล่น sell นะครับนั่นคือเป็นแผนการเทรดหรือว่าระบบเทรดของ Harmonic Pattern นั่นเองซึ่งนี่ก็จะจบในเฟสที่ 1นะครับง่ายๆเลย ต่อมาในเฟสที่2นะครับเขาเรียกว่าการลงมือเทรดซึ่งเป็นเราเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า trading หรือว่าการเทรดด้วยกลยุทธ์นะครับซึ่งจะแบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนย่อยในเฟสที่2นะครับในขั้นตอนที่1นะครับก็คือเป็นการระบุวิธีที่จะเข้าเทรดก่อนเลยนะครับว่าถ้าราคามาถึง PRC แล้วเราจะเข้าเทรดเลยด้วย pending order หรือว่าเราจะรอให้แท่งเทียน confirm ก่อน ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะระบุได้ล่วงหน้าเลย ในขั้นตอนที่2นะครับการตั้งตำแหน่ง stop loss ที่เป็นระบบคือมันจะมีกำหนดจุด stop loss ให้อย่างชัดเจน ในขั้นตอนที่3นะครับก็คือการกำหนดความเสี่ยง lot size ที่เป็นระบบ การกำหนดความเสี่ยงเนี่ยมันมีความสำคัญมาก เพราะว่า lot size ที่เราใส่ไปเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าถ้าworst case scenario มันเกิดขึ้น มันจะเป็นการขาดทุนที่เท่าไหร่ worst case ก็คือแย่ที่สุดเลยเนี่ยก็คือขาดทุนเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง worst case ที่ผมตั้งไว้ที่แย่ที่สุดก็คือไม่เกิน 3%นะครับ 1-3%โดยประมาณ 4 นะครับ ก็คือจะมีเป้าหมายในการทำกำไร หรือว่าตั้งเป้า take profit อย่างเป็นระบบ นี่คือในเฟสที่ 2 ก็คือการลงมือเทรดหรือว่าเฟสของการ trading นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตตัวอย่างให้ดูนะครับ เมื่อราคาเนี่ยมันมาถึงตำแหน่ง potential reversal zone เนี่ยนะครับ เราจะ action อย่างไร เราจะ action ด้วยการ pending order เลย sell limit เลย หรือว่าเราจะ action ด้วยการรอให้แท่งเทียนกลับตัวก่อน แล้วเราจึงค่อยกด sell ลงไปนะครับ เราสามารถที่จะเลือกกลยุทธ์นี้ได้สมมุติว่าจุดเข้า entry เนี่ยก็คืออยู่ที่บริเวณนี้ แล้วก็ stop loss ที่นี่นะครับ นี่คือเราสามารถที่จะกำหนด stop loss ได้เลยนะครับล่วงหน้าเลยก่อนที่ราคาจะมาถึงเห็นไหมครับราคาอยู่ตรงนี้เลยแต่เรากำหนดได้ล่วงหน้าก่อนแล้วนะซึ่งอันนี้เป็นข้อดีมากของ Harmonic จากนั้นนะครับเราสามารถกำหนดเรื่องของ lot size ล่วงหน้าได้เลยนะครับตรงนี้ซึ่งเป็น risk management ที่สำคัญมากๆเราจะกำหนดไว้เลยว่าเป็นความเสี่ยงกี่เปอร์เซ็นต์ 1% 2% 3% เราสามารถที่จะกำหนดได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยตั้งแต่เราเจอจุดเข้าแล้วตั้งแต่เราเจอ stop loss แล้วต่อมานะครับเราก็จะกำหนดเป้าหมายในการทำกำไรได้เลยทันทีนะครับก็คือเราจะได้อยู่ 4 ส่วนด้วยกันเห็นไหมส่วนแรกคือจุดเข้าจุด stop loss แล้วก็คำนวณความเสี่ยง lot size แล้วก็สุดท้ายคือตำแหน่งของ take profit ที่เราสามารถกำหนดได้ล่วงหน้านะและนี่คือเฟสที่2นะครับก็คือเฟสของ trading ต่อมานะครับก็คือเฟสที่ 3 ก็คือการบริหารออเดอร์ที่เราเข้าเทรดนะครับหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า managing นะครับก็คือตอนนี้มี 3 เฟสเห็นไหมเฟสแรกเรียกว่า scanning trading managing นะครับก็คือเป็น 3 เฟสนะอันนี้คือเฟสสุดท้ายคือเป็นการบริหารออเดอร์เพื่อผลกำไรสูงสุดลดความเสี่ยงให้เหลือน้อยที่สุดนะครับโดยจะแบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเราจะลดโอกาสในการขาดทุนถ้าราคาเนี่ยวิ่งกำไรถึงจำนวนจุดที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับข้อที่2นะครับเราจะบุตำแหน่งการเก็บกำไรบางส่วนเข้ากระเป๋าก่อนเมื่อราคาวิ่งไปถึงจุดที่มี win rate มากที่สุดหรือว่าเป็นไปได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ win rate คือเป็นโอกาสที่ราคาจะมี win rate สูงมากที่สุด ขั้นตอนที่3นะครับก็คือระบุตำแหน่งกำไรของ maximize profit นะครับระบุตำแหน่งกำไร maximize profit ก็คือเป็นตำแหน่งที่ทำให้เราได้กำไรเยอะที่สุด ขั้นตอนที่4นะครับก็คือเป็นขั้นตอนของการ let profit run เพื่อเอากำไรแบบแจ็คพอตกองโตนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นการแบ่ง lot size ออกมาหมดเลยนะครับเพื่อที่จะออกกำไรตามเป้าหมายแต่ละแบบในสังเกตว่าอันแรกนะครับเป็นไปเพื่อไม่ให้ขาดทุน ขั้นตอนที่2นะครับเป็นไปเพื่อให้ได้กำไรที่เป็นไปได้มากที่สุดที่มี win rate สูงที่สุดเข้ากระเป๋าไว้ก่อน ขั้นตอนที่3นะครับเป็นไปเพื่อเอากำไรที่สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับขั้นตอนที่ 4 เป็นไปเพื่อเอากำไรแบบแจ็คพอตนะครับก็คือโอ้โหมันบางทีมัน let profit run มันได้ run 10 กันกินกำไรกันคำใหญ่ๆเลยตะกี้นะครับจำได้ไหมที่เราได้วิเคราะห์เอาไว้ตั้งแต่ขั้นตอน scanning ในเฟสที่1นะครับว่ามันเป็นตัว butterfly pattern แล้วสุดท้ายแล้วนะครับราคาก็ขึ้นไปได้ position ที่บริเวณนี้นะครับ stop loss อยู่บนนี้นะแล้วราคาก็ได้ลงมาชน take profit ที่1นะครับใดๆก็ตามที่ชน take profit ที่1เนี่ยเราก็เก็บกำไรเข้ากระเป๋าก่อน จากนั้นเนี่ยเราก็ขยับ stop loss ตำแหน่งนี้นะครับลงมาปิดจุดเข้าที่บริเวณนี้เท่านั้นเอง จากนั้นนะครับราคาก็ลงมาต่อที่ตำแหน่งบริเวณ take profit 2 ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตำแหน่ง maximize profit ข้อที่3นะครับเราจะทำการขยับ stop loss ตามลงมาเรื่อยๆนะครับเพื่อที่เป็นการ let profit run อย่างเช่นในตอนแรกเนี่ย stop loss เราอยู่ที่เส้นแดงบริเวณนี้ถูกต้องไหมครับ จากนั้นมาเราก็ขยับ stop loss มาที่ swing high บริเวณนี้นะครับแล้วราคาก็ลงมาเห็นไหมครับแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ลงมา break new low ต่อจากนั้นเราจึงค่อยขยับ stop loss จากตำแหน่งนี้ลงมาตำแหน่งนี้นะครับจากนั้นราคา break new low ขึ้นไปและทำ new low ใหม่ตรงนี้ใดๆก็ตามที่ราคาทำ new low ใหม่ เราก็ค่อยกระเจิบ stop loss มาไว้ที่ swing high นี้โอเคนะครับนั่นเท่ากับว่าเราได้ล็อกกำไรที่บริเวณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราได้กินกำไรส่วนต่างจากตรงนี้นั่นเอง คือเราเข้าที่ตรงนี้นะครับเราได้กินกำไรที่ตรงนี้นะลองคิดดูครับถ้าราคา break new low ไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราขยับ stop loss ตามไปเรื่อยๆเนี่ย โอกาสที่จะได้กินกำไรคำใหญ่เนี่ยมันก็มีอยู่นะครับมันก็มีอยู่เราก็ได้กำไรแบบแจ็คพอตกันเลยทีเดียวนะสรุปเมื่อกี้ก็คือในเฟสที่ 1 คือ scanning เราจะทำอย่างไรที่ทำให้เราได้ pattern harmonic ที่ถูกต้องนะครับขั้นตอนที่ 2 เราจะทำอย่างไรที่จะวางแผนการเทรดหรือเทรดได้อย่างถูกต้องและเป็นระบบ ขั้นตอนที่3นะครับเราจะทำอย่างไรที่จะ manage order ของเราได้อย่างเป็นระบบ ซึ่งทั้งหมดทั้ง 3 กระบวนการนี้นะครับเป็น 3 กระบวนการที่ทำซ้ำได้หมดเลยนะคือขั้นตอนที่ 1 ในเฟสที่ 1 scanning trading managing นะครับซึ่งเป็นกระบวนการที่ทำซ้ำเมื่อใดก็ตามที่เราสามารถทำซ้ำได้แน่นอนครับผลกำไรเนี่ยมันก็ไม่หนีไปไหน แล้วก็จะเป็นผลกำไรที่ยั่งยืนด้วย ดีกว่าฝากความหวังไว้กับอารมณ์ วันนี้อารมณ์ดีเทรดดีอย่างนั้นเหรอวันนี้อารมณ์เสียเทรดแย่อย่างนั้นเหรอนะครับแล้ววันไหนที่อารมณ์เสียเราก็จะไม่เทรดอย่างนั้นเหรอครับเราจะต้องเทรดทุกวันสิครับถูกต้องไหมแต่ว่าเราก็ทำตามระบบแล้วก็เทรดตามระบบแล้วค่อยๆให้ผลกำไรเนี่ยครับเขาปันผลตัวของเขาเองดีกว่าไหมให้ผลกำไรปันผลตัวของเขาเอง เรามีหน้าที่แค่ทำตามระบบอย่างมีวินัยแล้วก็สม่ำเสมอแค่นั้นเองนะครับใครอยากได้ชีตสรุปที่เป็นอีบุ๊กของคลิปวิดีโอนี้นะครับที่ผมได้ทำเอาไว้เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือผมทำเป็นชีตสรุปเอาไว้ให้เป็นอีบุ๊กนะครับแค่แชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปนะครับแล้วก็แชร์เป็นสาธารณะแล้วแคปหน้าจอมาบอกเราที่ inbox ของFacebook นะครับอาจารย์แป๋งไทย Forex Elite นะครับฝากกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แล้วก็กดไลค์ที่เพจของอาจารย์แป๋งไทย Forex Elite ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ